เมญ่ารู้สึกไงบ้างคะวันนี้ วันที่ความจริงที่ทุกคนจะได้รู้ทุกอย่างจากปากพี่แอนนาแล้วในฐานะเพื่อนคนสนิทรู้สึกไงบ้าง
เป็นห่วง
อืม
มากกว่า เป็นห่วงความรู้สึกเขาที่เขา จริง ๆ จะบอกว่าเป็นห่วงที่สุดคือ เป็นห่วงที่เขาต้องนั่งรถมาคนเดียวจากสนามบิน
อืม
อ่า โดยการที่แบบว่าโดนควบคุมตัวจากตำรวจ อะไรอย่างเงี้ย เพราะเรามองว่าเรื่องเนี้ย
อืม
เราไม่ เราว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ มันไม่น่าจะใหญ่ถึงขนาดนี้ ถึงขั้นนี้แต่ก็โอเค
อืม
มันเรื่องว่าเป็นทางของกฎหมายที่มันต้องเป็นแบบนั้นน่ะ เราเป็นห่วงความรู้สึกเขา
อืม
แต่เราก็ยังคิดว่าไม่ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน ยังไงเราเชื่อมั่นใน ในตัวเพื่อนเราว่า เขาเป็นคนที่ดีมากพอ
เมญ่ารู้สึกยังไงบ้างของภาพที่วันนี้มันออกมาภาพการไลฟ์สดที่สนามบินที่เจ้าหน้าที่คือแบบประกบเลยอย่างเงี้ยเราส่วนตัวเองอะเรารู้สึกยังไงบ้าง
เราเป็นห่วงเพื่อนอย่างที่บอกค่ะ จริง ๆ อะคุยกันมาตลอดเลยนะ เท็กซ์คุยกันบอกว่า เราอะอยากจะอยู่ข้าง ๆ เขา
อืม
ในเวลาที่เขานั้น แต่คือว่ามันมีความเข้าใจผิด เราคิดว่าเขาอะมาที่นี่แล้ว เราก็เลยมาที่นี่
อืม
เราเป็นห่วงเขาแค่นั้นเอง เราแค่เป็นห่วงความรู้สึกเขา เพราะว่าเราคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นเราอะ เราก็คงอยากจะมีใครสักคนหนึ่งอยู่ใกล้ ๆ แล้ววันเนี้ยเขาเดินอยู่คนเดียวอะ เราก็เป็นห่วงความรู้สึกเขา
อืม ได้คุยกันไหมล่าสุด
คุยกันค่ะ คุยกันตลอด เขาลงเครื่องปุ๊บเขาก็บอกว่า "ลงเครื่องแล้วนะ อยู่ตรงไหน" อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเสร็จแล้วมันหายไป เราก็พยายามไปติดต่อตำรวจที่ตรงนู้นว่า "เฮ้ยพี่ต้องไปยังไง"
อืม
ก็เลยรู้แต่ว่า เออ เดี๋ยวไปที่นี่ที่นั่น อะไรเงี้ย เราไม่รู้ว่าเราต้องดูจากช่องไลฟ์สดของตำรวจ ไม่งั้นเราจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน
อืมอืมอืม อืม
เออ
พี่แอนนามีแอบเครียดไหมจากที่คุยกัน
ไม่ได้แสดงอาการ แต่คิดว่าก็คงเครียดแหละ เพราะว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่พอสมควร
อืมอันนี้
ในชีวิตเนาะ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะต้องเจอเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ย แล้วเนี่ยวันเนี้ยก็แบบพ่อแม่ทุกคนมา
อืม คุณพ่อคุณแม่มาด้วยนี่นะคะ
มานั่งรอ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราเป็นห่วงความรู้สึกผู้ใหญ่ด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าแบบต้องมาแบบเรื่องแบบนี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วตัวเมญ่าเองได้ให้กำลังใจพี่แอนนายังไงบ้างเพราะว่าเอาจริงๆวันนี้สื่อทุกสำนักคือมาเยอะมากแล้วก็เหมือนแบบมันเหมือนมันเป็นคดีใหญ่เลยนะ <laughs> จริง
เอา เอาจริง ๆ เรื่องของกำลังใจอะค่ะเมญ่าตอบตามตรงเลยว่า
ๆเออ
อืม ใจเรากับใจเขาอะมันอยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้ว เราบอกกับเขาว่าวันเนี้ยไม่ว่า
อืม
ไม่ว่าเธอจะเกิดอะไรเกิดขึ้น
อืม
ถ้าผิดแล้ว พลาดแล้ว
อืม
ขอให้มันเป็นบทเรียน
อืม
และแก้ไขมันให้ได้ แต่เราอะจะเป็นกำลังใจ
อืม
แล้วเราจะคอยจับมือกับเขา เดินกับเขาไปในทุก ๆ ที่ที่เขาไป
อืม
เพราะเรามีความเชื่อว่ายังไงพี่แอนนาเป็นคนดีมากพอ
อืมโอเคอืมไม่อยากเครียดนะไม่มีอะไรแล้ว